สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและสหมงคลเทเลวิชั่นเสนอ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวมัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ
สวัสดีครับเด็กๆแหมวันนี้พี่ลูกเย่นะครับตื่นแต่เช้าเลยครับนี่ พี่ปิ้งขนมปังพร้อมน้ำผึ้งแสน หอมหวานนะครับมาฝากน้องแพทริกครับเอางี้เดี๋ยวไปหาน้องแพทริกกันเลยดีกว่าครับไปเลย
สักหน่อยนี่จักรยานคันโปรดของเราเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยน้องแพทเป็นไรครับโวยวายอะไร
ไม่นะ พี่เวียครับสนิมขึ้นครับ
ฮะ
นี่ครับดูสิครับ
สนิมขึ้นโอ้ยน้องแพทไม่ต้องตกใจครับน้องแพทรู้ไหมว่าสนิมนี่เกิดมาจากอะไรครับ
อุ้ย สงสัยว่าแพทเนี่ยจะจอดจักรยานแล้วก็ตากแดดตากลมมั้งครับพี่โยเกก
ก็คงใช่ครับโลหะในส่วนที่เป็นของจักรยานอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราจอดตากแดดหรือว่าจอดกลางแจ้งนี่นะครับมันก็จะทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วก็น้ำฝนครับเลยทำให้เกิดสารชนิดใหม่ขึ้นมา เลยทำให้เกิดสนิมอย่างนี้ครับกระบวนการนี้เขาเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีครับ
อ๋อ
แล้วน้องแพนรู้ไหมครับว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ ปฏิกิริยาเคมีเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงจากสารหนึ่งไปอีกสารหนึ่งครับ
ยังไงอะครับ
อ้าวอย่างขนมปังเนี่ยคืออะไรครับ
ขนมปังก็คือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเมื่อถูกความร้อนมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคาร์บอนสีดำไงครับ
อ๋อก็คือจากขนมปังสีขาวเนี่ยก็เป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าปิ้งไปนานๆเนี่ย ก็จะเป็นไหม้เป็นสีดำใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับและนี่ก็คือผลงานที่พี่ภูมิใจที่สุดที่พี่อยากนำเสนอเมื่อเช้านี้ครับนี่ ขนมปังพร้อมน้ำผึ้งอันหอมหวานให้น้องแพทริกลองชิมเลยครับ
เฮ้ยกินได้จริงเหรอพี่เยก
อ้าวกินได้สิครับแหมทำไมกินไม่ได้นี่เมื่อเช้าเนี่ยพี่ก็ปิ้งไปชิมไปปิ้งไปชิมไปอยู่ในท้องพี่3 แถวเลย
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดว่าน้องแพทริกไม่เชื่อว่าทานได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองทานให้ดูนะครับ
อ่าฮะ
จิ้มอย่างนี้นะครับวิธีการจิ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเหนียวๆนิดนึงนะฮะแล้วก็
ขึ้น
เมื่อเช้าพี่ทำอย่างนี้เลยครับ
จริงเหรอครับ
เมื่อเช้าทำอย่างนี้เลย
พี่เยกกินได้คนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
จริงๆก็กินได้ทั้งหมู่บ้านแต่ว่าพี่กินคนเดียวดีกว่า
อ๋อ
จิ้มอย่างนี้ครับ ต้องการคำใหญ่ๆก็จิ้มอย่างนี้ฮะ
อ่าฮะ โอ้คำใหญ่มากเลยครับพี่โยเกะครับ
อย่างนี้นะ เอางี้เดี๋ยวพี่ไปกินก่อนเดี๋ยวพี่มาก่อน
วันนี้คู่หูทดลองวิทย์จะมานำเสนอการทดลองที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี มารอติดตามชมกันนะครับว่าจะมีการทดลองอะไรมาฝากพวกเรากันบ้าง
โอ้ย
โอ้ย อิ่มแน่น
<laughs> มันก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะครับพี่โยเย่ครับพี่โยเย่บอกจะทำขนมปังให้เพชรกินอ่ะเพชรกินไปแผ่นเดียวเองที่เหลือพี่โยเย่กินหมดเลย
โอ้แต่เมื่อเช้านี้นะครับพี่ทำไปกินไปโหอร่อยมาถึงตอนนี้เลยครับเมื่อกี้เลย กินไปทั้งหมดเลยอิ่มยังอิ่มแน่นไปหมดเลยครับเนี่ย
เลยก็ต้องกินยาลดกรดไงครับแต่มันก็น่าแปลกอยู่นะครับพี่โยเย่ครับยาลดกรดเนี่ยพอเติมน้ำเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นฟองฟู่ไปหมดเลย
อย่างนี้เนี่ยก็คือปฏิกิริยาเคมีอย่างหนึ่งครับ
อุ้ยแพทนึกอะไรดีออกแล้วครับพี่โยเย่ครับ
อะไรครับ
แพทจะเอาหลักการของการเกิดฟองก๊าซเนี่ยมาทำเป็นการทดลองสนุกๆดีไหมครับ
จริงเหรอครับ
ครับผม
ดีครับจะได้ย่อยด้วยครับ
เยี่ยมเลย
ไปทำอะไรไป
ไป
การทดลองจรวดกรักฟิล์ม
ครับผมพี่โยเย่ทีนี้อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ก็มีสลิงนะครับแล้วก็มีกลักฟิล์มมีจรวดแล้วก็ยาลดกรดนะครับแล้วก็น้ำเปล่าครับ
วิธีการทำยังไงครับ
อย่างแรกนะครับเดี๋ยวแพทจะเอายาลดกรดเนี่ยใส่เข้าไปในกลักฟิล์มก่อนนะครับ
ใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับ
สักเศษ3/4ของช้อนชา ใส่ไปเลย
ปึ๊บใส่ลงไปเสร็จแล้วก็
ต่อมานะครับแพทก็จะฉีดน้ำลงไปนะครับฉีดเบาๆนะครับแล้วก็เราต้องรีบปิดฝาเลย
นี่ปิดฝา
แล้วก็รีบเขย่าแล้วก็วางจรวดไว้แล้วก็ดูนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
งั้นเราแค่ใส่น้ำเดี๋ยวพี่คอยปิด
พร้อมนะครับทีมนะครับ
1 2 3
ปิดเลยครับพี่เก้ครับ ครับผมต่อมาก็วางจรวดไว้นะครับเขย่าแล้ว ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โหจรวดพุ่งขึ้นไปแล้วพี่เก้
โอ้ยพุ่งไปสูงด้วยนะครับ
สุดยอดเลย
หาจรวดอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อสักครู่น้องๆอาจดูไม่ทันเรามาทำการทดลองใหม่อีกรอบนะครับเริ่มด้วยเทยาลดกรดลงไปในกลักฟิล์มตามด้วยน้ำแล้วรีบปิดฝาวางจรวดแล้วก็รอจับตาดูให้ดีๆนะครับเพราะจะเกิดขึ้นเร็วมาก
ขึ้นแล้ว
น้ำลายหยด
โอ้ยสุดยอดเลยพี่เย่
ขึ้นแล้ว
โอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะเมื่อเราใส่ยาลดกรดลงในกรักฟิล์มผสมน้ำรีบปิดฝาแล้วเขย่าจรวดของเราก็พุ่งทะยานออกไปและที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ายาลดกรดจะทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำจนเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อแก๊สเกิดการขยายตัวจะเกิดแรงดันในกลักฟิล์มแรงดันนี้จะดันฝากลักฟิล์มพุ่งขึ้นฟ้าจนกลายเป็นจรวดกลักฟิล์มนั่นเอง
เมื่อกี้เนี่ยน้องแมทริกเอายาลดกรดมาทำจรวดกากฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
คราวนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะเอายาลดกรดมาทำลาวาในน้ำมันบ้าง
อุ้ยทำได้จริงเหรอครับ
จริงครับ
การทดลองลาวาในน้ำมัน
ทำกันเล
มาแล้วอุปกรณ์ก็มีน้ำแล้วมีน้ำมันครับแล้วก็นี่เป็นยาลดกรดชนิดเม็ดครับ
ย เริ่มเลย
วิธีการทำก็คือเรามีน้ำมันอยู่นี้เลยใช่ไหมครับ
อือหือ
วางไว้ตรงนี้ เราก็เทน้ำใส่ลงไปประมาณหนึ่งดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
น้องๆทั้งบ้านลองทายกันไปด้วยนะครับว่าถ้าเราเทน้ำเปล่าผสมกับน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น รู้คำตอบกันไหมเอ่ย
เท
โอ้โห น้ำมันกับน้ำสีแดงนี้ไม่ได้รวมตัวกันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับไม่รวมตัวกันครับ
และน้ำสีแดงเนี่ยก็จะตกไปอยู่ข้างล่างตอนนี้เนี่ยน้ำมันกับน้ำเนี่ยครับแยกตัวกันเลยนะครับโดยที่น้ำมาอยู่ข้างล่างแล้วก็น้ำมันเนี่ยอยู่ข้างบนครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับตอนนี้แยกกันเรียบร้อยแล้วพอเสร็จปุ๊บพี่โยกเยกเนี่ยก็จะเอานี่ ยาลดกรดชนิดเม็ดนี่นะครับ หย่อนลงไป แล้วมันก็จะเกิดลาวาสวยงามขึ้นมา
เอาละสิพี่โยกเยกจะสามารถสร้างลาวาในน้ำมันได้จริงๆหรือไม่เรามารอลุ้นกันต่อในช่วงหน้าครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
โอ้โหน้องอันนาระบายสีสวยจริงๆผลงานศิลปะชิ้นนี้เกือบเสร็จแล้วเหลือระบายสีอีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าอ้าวสีเมจิกจางแบบนี้สงสัยใกล้จะหมดแล้วแต่คุณแม่มีวิธีคืนชีพสีเมจิกโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่เพียงแค่ใช้น้ำยาล้างเล็บแบบนี้เท่านั้นวิธีการของคุณแม่จะเป็นยังไงติดตามต่อไปนะครับ
คู่หูทดลองวิทย์